มากินขนมเส้นแกงเขียวหวานกันนะครับ บอกเลยวันนี้ลำแต๊ๆเลยนะครับ วิธีการทำทำจะได้ไปดูวิธีการทำเลยนะครับ สวัสดีทักทายนะครับ วันนี้จะมาเนี่ยกินแบบลำๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เฮาคั้นกะทิเองนะครับ นี่คือหัวกะทิ แล้วก็นี่คือหางกะทินะครับ วันนี้เฮาลำแน่นอนนะครับ กับเมนูแกงเขียวหวานของเฮานะครับ เริ่มเนี่ยกินกันได้เลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เฮาอยู่ในเมนู แกงเขียวหวานหมูอุดอุดนะครับ อ่า นี่นะครับผมใส่ตัวน้ำหัวกะทิเข้าไปนะครับ นี่นะครับกะทิเฮานะครับ อ่าคือแตกมันนะครับ มันจะออกใสๆข้นๆอีนะครับ ใส่พริกแกงเขียวหวานเข้าไปนะครับเพื่อนๆผัดให้หอมเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่จีนเข้าไปนะครับเพื่อนๆวันนี้อ้ายโจ๊กเลือกใช้จีนหมูนะครับ ผัดจีนเนี่ยนะครับให้มีความสุกสักหมก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ใส่น้ำหางกะทิเข้าไปนะครับ หมูเรามีความสุกแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ว่าไว้นะครับ เราก็ใส่กะทิหางนะครับ เข้าไปนะครับเพื่อนๆนี่โอ้โห หมดเลยนะครับ ทำการคนๆนะครับคือพริกแกงที่ติดกระทะนี่ได้หลุดได้ร่อนออกมาก่อนนะครับ มันจะมีความหอมด้วยนะครับไอ้ที่มันติดกระทะนี่นะครับเพื่อนๆโอ้อันนี้รอกันแค่อึดใจเดียวไปเลยนะครับ ตอนนี้น้ำปุ่งจนลั่นจนลั่นอย่างนี้เรา กลิ่นมันหอมหอมนะครับอ่ะต่อไปนี่ใดนะครับ ใส่นี่เลยนะครับมะแขวงนะครับอ้าวหรือว่าบะเขือพวงเข้าไปนะครับนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ เมื่อบะแขวงสุกแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับพอจากสีจากสันเพื่อนเลยนะครับอ่าต่อไปเฮาก็ใส่มะเขือนะครับนี่อ้ายโจ๊กใช้มะเขือเจ้าพญาใส่เข้าไปนะครับ แล้วต้องรออยู่นะครับรอแหมกำก่อนนะครับ ยังกินไม่ได้เตื้อบะเขือกับบะแขวงยังบะซุกเตื้อนะครับโอ้น้ำแกงเขียวหวานเฮาก็เดือดแบบนี้เลยนะครับต้องจิ้มปรุงรสก่อนว่าเราจะต้องใส่รสอย่างเข้าไปนะครับเพื่อนๆ เผ็ดกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอ้ายโจ๊กก็จะขออนุญาตปรุงนะครับ ตัวของความเค็มสักเล็กน้อยนะครับใครจับแล้วก็ต้องใส่ก็ได้นะครับ อ้ายโจ๊กก็จะใส่ตัวของซีอิ๊วขาวเข้าไปหน่อยนึงนะครับใครใส่น้ำปลาก็ใส่ได้นะครับ แต่ว่าอ้ายโจ๊กชอบซีอิ๊วขาวมากกว่านะครับ แล้วก็ ใส่ตัวของน้ำตาลทรายนะครับอ้าวอย่าลืมนะครับ เราทำแกงเขียวหวานนะครับ มันจะต้องมีความ เผ็ด เค็มแล้วก็หวานนะครับเพื่อนนะใส่ไปเล็กน้อยนะครับอ่าแล้วเราก็คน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 กันเลยนะครับนี่นะครับเมื่อเราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะครับผมเนี่ยจากนั้นเราก็ใส่อะไร นะครับ นี่นะครับ ใบโหระพานะครับใส่ใบโหระพาเข้าไปนะครับ ใส่ไปเลยแล้วก็กระจายกลนนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าถ้าบะรีบกลนแล้ว เดี๋ยวโหระพาของเรามันจะมีความเป็นสีเศร้าๆนะครับทำให้อาหารของเรามาน่ากินนะครับ คนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมพร้อมเรียบร้อยแล้วมะเขือพวงพร้อมแล้ว บะแขวงบะเขือพวงพร้อมแล้วนะครับมะเขือเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ปิดแก๊สไปเลยนะครับ แดดแดด เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูแกงเขียวหวานแบบลำๆแล้วแบบกะทิคั้นเองนะครับผมอ้าวก่อนจะปิดฉากกันนะครับ ใส่พริกให้มีสีสันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ จะได้เป็นสีสันของแกงเขียวหวานที่สมบูรณ์แบบนะครับเพื่อนๆนะครับผมเมนูวันนี้เป็นเมนูที่ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะครับ รับรองเลยว่าลำมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ หากชอบคลิปวิดีโอกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฮาตัวเองนะครับ ไว้ปะกันใหม่กับของกินที่ใครทำก็ได้ อ้ายโจ๊กทำได้พี่แอนทำได้ทุกคนทำได้เหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ